ขายยกเลยเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับเป็นรักแฟนวัวที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ ตลาดนัดโคกระบือวัวจบนะครับมีวัวมาอีกแล้วนะ ชุดนี้เป็นของทีมงานม่วงครับ เป็นวัวอะไรนะอาม
เป็นลูกวัวน้อยครับ
ลูกวัวจับยกฝูงมานะ
ครับ
ยกฝูงมากี่ตัว
58ตัว
ครับผมแล้วขายไปแล้ว
ขายไป24
เหลือ24นะ
เฮ้ขายไป24 เหลือ
ขาย 24ไปแล้วนะ
ครับ
ที่เห็นนี่ยังไม่ได้ขาย
ครับ
จะขายยังไง
ลูกวัวไงครับ
เฉพาะลูกวัว
ฮะ
อันนั้นแม่มันยังไงนะอันนี้แม่มันตัวนี้ยังไง
วัวชนซื้อเนื้อมา แม่มันอยู่ชุดโครงอะโกเดี๋ยวค่อยดูก็ได้
อ๋อนี่เป็นวัวโครงนะ เราเอาตัดไว้ที่หลังเรามาสนใจชุดนี้ก่อน
ครับ
ชุดนี้เป็นลูกวัว ตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวพอจะรู้ไหม
เดี๋ยวดูเช็คให้ก่อน
เดี๋ยวในอาร์มเช็คให้นะกี่ตัวครับ
งัว11ตัว ผู้ตัวผู้เป็นตัวผู้3ไหม ผู้3ตัวเมีย8
ครับผม11ตัว
ครับ
เอาเท่าไหร่
ตัวละ 3,500 ก็แต่ คิดแค่10ตัว
คิด10ตัว
3
11ตัว 35,000
ครับแต่ลดได้อีก
ตัวไหนไม่คิด
ตัวนี้แถม
ตัวเล็กแถม ไปซะแล้วแม่มันเขาแม่มันล่ะ
แม่ก็ยังอยู่
แม่ยังอยู่แต่ยังไม่ได้ขายเดี๋ยวจะคัดไว้
ครับจะขายแม่ลูกได้
จะแยกขายนะครับ
แม่ลูกก็ได้ลูก
หรือจะเอาแม่ลูกก็ได้ แม่ลูกได้ไหม
ได้
แม่ลูกมีกี่แม่
ก็มีทุกแม่เลยก็10กว่าแม่
โอ้
แต่ไม่รู้เป็นแม่ไหนแม่ไหนมั่ง
มาคุยรายละเอียดกันนะถ้าอยากจะรู้อะแต่ว่าถ้าแยกอะแบบนี้11ตัว 35,000 ครับผม
10ตัวแถมตัวนี้
11ตัว 35,000ลดได้อีกไปดูตรงไหนอีกอะ
แต่ก็ลดได้อีกนะ เดี๋ยวถ้าไม่ไกลไม่ส่งฟรีอีก
ส่งฟรีได้อีก ให้ดูชุดไหนอีก
จะเป็นแม่พวกแม่โคงนี่มั้งก็
เป็นโครง เป็นแม่พวกนี้แหละ
ครับ
กี่ตัว
23ตัว
ครับผม พวกนี้ด้วยไหม
นี่ด้วยเหรอครับ
อันเนี้ย
นี่ด้วยหมดเลย
นี่นะ1 2 3นี่นะครับ ลองหาแม่กันแล้ว เป็นวัวยกฝูงมาครับ58ตัวไปแล้ว24เป็นวัวนางที่ไปแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ก็
วัวนาง ชุดนี้ ชมนะครับ ชม นี่ก็เป็นแม่บ้างก็มีนะแต่เราไม่รู้แม่ตัวไหนนะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ก็
ไปนำหน้าไป ประมาณกี่ตัว
23ตัวแม่
ลองไว้ที่
ตัวละ 14,500
14,500
การ20,000ขายไหม
คูณ23
บ้า ไม่ขาย
เป็นไงเป็นการ มีคนให้ 20,000 แล้วนะเนี่ย <laughs> แม่ต่อดีมันอ่ะ
ต่อไม่ดีหรอก
35,000 ให้ 20,000 ครับชุดนี้ตัวละ
14,500ก็
14,500 ยก
ฝั่งนี้ ครับลดได้ต่อได้
ราคาลองยกมาต่อกันได้นะแม่สดๆก็มี
สดมี สดดีละส่วนมากมี
มีทั้งแม่สดแม่แก่
แม่แก่อยู่ประมาณ4แม่5 แม่
ครับเปิดประตูไปดูอีกครับ มา เป็นชุดเดียวกันเหรอ
ใช่กูฝูงเดียวกัน
เป็นฝูงเดียวกันนะ ไล่ออกมาให้ดูนะ ครับชมครับตัวเมียทั้งหมดนะ ตัวเมียโครง แม่แดงๆนั้นมีลูกไหม นั่นอะพวกข้างในอะ
มีก็นมมันคัด
เอาละแม่โครงโตๆนะครับแบบนี้นะพี่น้องดูชม 14,500 ราคาร้องต่อตัวนะครับร้องยก ถ้าคัดก็มาคุยกันโทรมาเจรจากันกับนายอาร์มได้เลย มีประมาณนี้นะ
มานี่นะครับ
ชุดนู้นมีไหมต้องถ่ายไหม
ไม่มีแล้วก็
ไม่มีแล้วนะครับถ้าสนใจโทรหานายอาร์มเบอร์โทร
งัวเข้าขุนเดี๋ยวค่อยถ่ายที่นะ 091 383 4429ครับ
ครับผมโทรมาสอบถามมาพูดคุยรายละเอียดได้นะครับ กับวัวตัวเมียแล้วก็ชุดลูกวัวครับผม ถ้าให้ดีก็อยากจะให้ซื้อคู่แม่ลูกไปนะครับ นี่
มี
ชม ชุดนี้ 27,000นะครับ
ชุดมัน
นี่
275,000ก็65,000หัว13ตัว
ครับผม แล้วเป็นไงพอมีกำไรไหมครับ
โอ้
มีกำไรไหมพี่มีกำไรไหม
มีแย่ว่ะโก
แย่แก้วแย่แก้ว แย่แก้ว้
ต องไป ต้องรับจ้างลุงไปแม่สอดตะวันนะ
เขาวิ่งกัน 6,000 พี่เกิดวิ่ง 5,000 เอง
6,000
อ้าว อะไรว่า5แล้วตำรวจอีก1,000แล้วเจอด่านอีก1,000 นึง
ก็เจอดังก็เหลือ5,000เด้อ
ไปเจอจราจร จับ1,000แล้วคดีอะไรก็หาอะไร
ข้อหาเปิดท้ายอ่ะ
หลังก็ตากเลยไง
เออ
เอ้ยหมายแจกกัน
ตาก
ว่าจะลอยอีกสักน้อยอ่ะลุงก็ไปเลยไปเลยอ่ะ
แน่นอน โอ้
พอเราจับของเรา
ยายไม่ขายไว้แล้วกินนี้เลยเนี่ย
เลิกเลย
ทีนี้สั่งได้ อ๋อเก็บไปทางเลย เอาวะเอา
มุดที่ห่อเลย
เดี๋ยวเขาจดที่อยู่ให้พี่
ก็ธรรมดาได้ไหนไปอีกน้อย
ไปไม่สอดกันรถ 6,000 ได้เกิดเอา 5,000 ได้ครับ ไปเอาหัวมา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วไง หมดแล้วนะ
สองเลยสองเลย
ชุดนี้ไปสากกระจม
ชุดนี้มันทำบุญชลาลองคิดดูกู
หมดเลยไงหมดนี่นะ
หมดนี่เลย
หมดนี่นะ
275,000 96 965,000
อ้าวชุดนี้ครับกี่ตัวนะ
13ตัว
13 ตัว 275,000 บวกกับ 65,000 ครับประมาณนี้ครับของพี่บุญเกิด สรุปแล้วแย่หรือไม่แย่
แย่ไหนแล้วได้กำไรเต่าเลย
แย่ ได้ <laughs> ครับ
แย่
พี่เกิดไปไม่สอด
ไม่หมาตรงนั้นนะ
ใส่ควายไปไม่สอดตะวันเด้อ
ใส่ควาย
ค่ารถ 6,000
เหลือ 5,000
แบงค์ให้ตำรวจ1,000เหลือ 5,000
เออ
ตัวละ 25,800 นะครับมีชุด8ตัวครับของชำนาญ ชำนาญเอามาจากเชียงใหม่นะเนี่ยวัวสายเหนือนะครับชุดนี้วัวสายเหนือ8ตัว ไปขุนที่สะกระโจมสุพรรณบุรีครับ พันแท้ประมาณ
4 2 6ครับ
246ไม่เกิน8ครับรุ่นนี้ครับ 25,800 บาท
ก็เขี้ยวทุกตัวครับ
ครับผัดฟันแล้วทุกตัวนะครับ มาชมอีกครับเดี๋ยวชมกันอีกนี่ ครับ แก่จริงครับ นี่ หัวเหนือนี่จูงง่ายนะครับนิสัยดีเชื่องดี ไม่มีปาดเปรียวครับ เนี่ยจะขึ้นอย่างเดียว ใช้กี่ตัวพี่บุญ
27ครับ
27 ตัวนะครับบนรถคันนี้27ตัว นี่ก็เหมือนกันนะครับราคาเดียวกัน สีขาวดูไปแล้วอันนี้ดูสีดำบ้างโอ้โหดำทั้งตัวเลยเฮ้ย
ดำด้วยใหญ่ด้วยครับ
นี่ <laughs> คนขายก็คุยแท้ๆดำด้วยใหญ่ด้วย <laughs> ชมชมชม ประมาณนี้นะครับ 25,800 บาทครับ 33,500 นะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะมีชุด3ตัวตัวละ 33,500 บาท ไปอยู่กับ หมอโจ้ครับ
ดีขึ้นพอดี พร้อมครับครับพอดี
ไปอยู่หมอโจ้นะครับตัวนี้ตัวที่2นี่ ตัวนี้ตัวที่3ในออยจุงมาแล้วปั๊มตัว P
เดี๋ยวน้ำมันครับ
ครับผม เตรียมตัวจะขึ้นรถ
โตมักแล้วมาเลยนะ
อ๋อรู้ด้วยงัวที่ไหนตอนนี้งัวที่ไหนพี่
หัวอยู่ข้างโรงสีบางบัวทอง
บางบัวทอง งัวดอนโก ลงสีแม่บัวทอง ตัวนี้ครับราคามาขายในตลาด 33,500 นะครับ3ตัว
หมูที่โรงสี
เข้าชุดกัน
เขาเลี้ยง ไว้3 ปีกับอีก15 เดือนครับ
เลี้ยง3 ปีกับ15 เดือนก็ตกอยู่
เจ้าของเป็นหมอนวดครับ
<laughs> รู้จักถึงเจ้าของอย่างเงี้ยอ๋อประมาณนี้นะ 33,500 ครับ ไปอยู่กับหมอโจ้ครับเตรียมตัวขึ้นรถ
คู่นู้นเหลหลังครับใครอยากได้
มีเหลนหลังอีกหนึ่งคู่เท่าไหร่
ขายเลยครับ
43,000 ครับเอาเลยไม่ร้อง
ไม่ร้องไม่ขังนะครับ
43,000 ของในออยนะครับ คู่นี้ 43,000 นี่ ตัวละ 21,500 ครับราคาที่จะขายเลยนะครับแบบนี้ครับผม ชุดนี้กี่ตัวนะอาม9 ตัวนะครับตัวละ 25,500 ครับ ฟันแท้2ซี่ถึง4ซี่ครับไปเข้าขุนที่ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ไปอยู่กับพี่หนุ่มนะครับไปขุนนะ 25,500 บาทครับ ดูชม ชมครับชมครับนี่ ตัวเสมอกันนะครับนี่ของทีมงานม่วงครับ ทดสอบด้วยตัวเมียโครงอีก2ตัว แบบนี้เอาไปที่สุพรรณเหมือนกันนะประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 35,000 นะครับเป็นโครงไปเข้าขุนเหมือนกันนะครับ ไปให้สุเวศนะสุเวศอัมพุทธาครับ ชุดนี้13ตัวนะครับไปเข้าขุน เวียดนามพาไปขุนนะครับ 23,500 บาท13ตัวครับฟันแท้ประมาณ2ซี่ครับ ดูนะดูนะ ดู ไป ดูครับ มันมีตัวรั้น ไป ชุดนี้ฟันแท้กี่ซี่ในฉับ ฟันแท้4ซี่6ซี่8ซี่4ขึ้นไปนะครับอย่างนี้นะครับ 36,500 ครับเป็นราคาที่ขายแล้ว ชุดกี่ตัว20 กว่าตัวนะ21 ตัว ไปเข้าขุนกับลูกค้าประจำเวียดนามครับแบบนี้ครับ 36,500 บาท เป็นวัวของทีมงานม่วง ทีมงานม่วงนัดนี้เหมือนว่าได้หลายตัวเนาะ ประมาณกี่ตัว ประมาณ 50-60 ตัวนะครับที่ขายไป ครับทีมงานม่วงก็ไปหาวัวมาจาก แถวตลาดมารวยนะตลาดสนามบินแล้วก็ น่านยังไม่ได้ไป ฮะ อ๋อไป สู่นครสวรรค์นะครับใช้วัวนครสวรรค์มานะครับ เอามารวมกันนะแล้วก็คัดไซส์ คัดราคากันแล้วก็แบ่งขายกันไปอย่างนี้ครับแต่ละเจ้าละเจ้านะครับ นี่ของทีมงานม่วงชุดนี้21ตัวเลย ชุดนี้21ตัวครับ คอก ครับผม คอกที่1ไปก่อนนะครับ วัวมันใหญ่ครับอันตรายมันโถมเราขึ้นมา แข้งขาหักได้นะมันสู้เราได้
เฮ้ย ไป ไปลูกไป เฮ้ย ไป เฮ้ย
แหม เต็มเต็มสัญชาตญาณงัวนะครับมาจากทางไหนก็จะไปทางนั้นนะอาจารย์จะจำประตูได้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาขึ้นกันอีกครับ ชุดนี้อีก11ตัวครับ นะครับราคา 36,500 เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้ไปแล้ว10อันนี้อีก11เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะกำลังจัดแจงแต่งกาย เอาตัวเลื่อล่าไป
แกตัวแกเองอะ
ไปแล้วครับนี่ครับหนังดีๆนะครับแบบนี้ สมบูรณ์แข็งแรงอ้วนด้วยมีเนื้อติดเนื้อดีช้าน่าจะใช้เวลาขุนไม่นานอ้าวเลี้ยวกลับไปแล้วครับพี่ชาบครับ เลี้ยวกลับครับมันมีตัวร้ายเลี้ยวกลับ น่าจะใช้เวลาขุนประมาณ3 เดือน3 เดือนครึ่งประมาณนี้ ไป โอ้ยส่วนอีกแล้วส่วนอีกแล้วชาบ ส่วนอีกแล้ว เอาไปให้หมดเลยเอ้ยส่วนอีกแล้ว นี่มันเล่อล่านี่มันมีอยู่ตัวนึงมันเล่อล่า ไป ไป เอากลับมาแก้วไปย้อนเข้าไป อย่าให้มันกลับมา ไม่ทันแล้วครับไม่ทันเหตุการณ์แล้วสมาชิก นี่ทีนี้เราต้องปีนครับ ไปไปไป ไปไปไป ไป ตัวนี้พิเศษหน่อยถอยหลังแล้วก็เลี้ยวกรวบไปครับ ชุดนี้ของทีมงานผู้ใหญ่โลดครับผม 31,000 บาทถ้วนนะครับชุด20ตัว ชมครับ คนไปเข้าขุนนะครับขาประจำ ตัวละ 31,000 บาทฟันแท้ก็ประมาณ
2 ซี่ 4 ซี่
2 4 6ถึงไหม
มีถึงบ้างครับ
มีบ้างเป็นบางตัวนะครับฟันแท้6ซี่มีเป็นบางตัวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น2ซี่กับ4ซี่นะพี่น้องนะ ชุดนี้20ตัวครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ 31,000นะพี่น้องนะ สวยๆครับสวยๆสเปคดีๆ แบบนี้เขาไปขุนเพื่อ ใช้ในงานในต่างประเทศนะครับสเปคนี้ครับ ใช้ต่างประเทศครับ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
มีมาอีกมีมาอีกมีมาอีกชุดหนึ่งนะครับราคาเดียวกันครับ
ก็จะลงมาทำเฮ้ยเฮ้ย นี่หรือว่าจะนี่ออกไปก่อนไอ้กับมือไม่ไหวมัน แน่เฮ้ย เฮ้ย ยกมาเฮ้ย
ลงมาทำไม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาเฮ้ยเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปดิ เฮ้ย เฮ้ย ใหญ่ไหม
อย่าไปอย่าไป
เห็นไหมเห็นไหม
อย่ามาอย่ามา
ไปไปไป2 3ตัว
นี่นะครับ 31,000 ครับไป โอ้ตัวโตจริง อึ๊บ มาแล้วมาแล้วตัวนี้แก่ๆครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นคนนี้จะอะไรครับมันเฮ้ยอ้าวห้าห้า เฮ้ยดันคนทำไมอ่ะ
เอ้าโหประมาณนี้นะครับเอาประมาณนี้นะครับ31,000ครับผม
ขายกันได้ครับ
ขอซื้อขายได้นะพบกับพี่โจ้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นั่นนี้มากี่ตัว
40 ตัวครับ
ทำไมมา40ครับ
ได้มาเท่านั้นเองครับเหลือ7
เพราะอะไร
<laughs> มันงัวก็หายากครับ
อ๋อหายากนะมา40ขายได้33
33เข็ดงวดที่แล้วขายได้12 ตัว งวดแล้วเอามา34ตัว
34ตัว
ครับ
มาชุดนี้ครับพี่
ชุดนี้ 27,000 ครับ
กี่ตัวพี่
มี14ตัวครับ
14ตัว
แต่นี่แบ่งคอกไว้
แบ่งไว้เป็นชุดเดียวกันใช่ไหม
ชุดเดียวกันแบ่งนี่ 9ตัว
อย่างนี้ 27,000 บาท
ครับ
ไปเข้าขุนเนาะไปเวียดนามนะแบบนี้นะสเปคเวียดนามนะครับ 27,000
ครับ ไปเข้าขุนครับ
27,000ครับ
ครับ
พี่ทำไมไม่แก้เชือกอ่ะ
เจาะสะพาย เขาให้
ให้ล่ามเชือกด้วยอ๋อมันจะได้ดู
ให้ล่ามเชือกด้วยครับ ถึงล่ามแล้วครับ
จะได้จูงเป็น
ถึงล่ามเมื่อเช้าครับ
อ๋อนี่นะครับ ชุดนี้กี่ตัวนะพี่นะ
14ตัวครับแต่มี9ตัวนี่9ตัวอยู่นู่น5ตัวครับ
10 ครับผมดูครับ
27,000 ครับ
27,000 บาทไปดู5ตัวชุดไหน
ครับ ชุดนี้ 30,000 มี3ตัวเจ้าเดียวกันเจ้าเดียวกัน
อันนี้ก็ขายแล้ว เจ้าเดียวกันเอาโตอีกหน่อย
แต่ โตขึ้นมาหน่อยครับตัวนี้
แบบนี้ 30,000
30,000มี 3
ฟันแท้กี่ซี่พี่
เขี้ยว4เขี้ยว6
ฟันแท้4ซี่6ซี่นะครับดูนะครับนี่
ครับ
30,000
ตัวนี้6
ครับผม
ตัวหน้าแก่ดิ
ไปเข้าชุดกับ ผู้ใหญ่โลดได้แบบนี้ผู้ใหญ่โลดก็ขายไปราคานี้มา
ครับ ครับ นี่ 27,000
นี่ก็ 27,000ครับ
ครับ
ชุดเดียวกับ14ตัว
ครับ
เขาคัดจากกี่ตัวพี่
ไม่มี15ตัว15 ตัว
อ๋อวัว 15เอาออกตัวนึง
ออกตัวนึงมันผอม
เอาตัวผอมออก
แต่ตัวผอมขายให้พาวไป
อ๋อตัวผอมขายให้เวียดนามอีกชุดหนึ่งไป
10 ตัว 24,000
24,000อ๋อ
โยนไปเลย
โยนเลยนี่เอาตัวสมบูรณ์แข็งแรงอ้วนๆแบบนี้ไว้นะครับ
ครับ
นี่ของพี่โจ้
เพราะเดินทางไกล
ครับผม
ครับ
โอเคประมาณนี้
ครับ
เบอร์โทรพี่โจ้ด้วยครับ
0979284535 ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ช่วงสุดท้ายของหน้านี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมราคาวัวตลาดนัดโคกระบือ วังประจบจังหวัดตากของเรานะครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับวัวเข้าทุกวันอังคารครับซื้อขายทุกวันอังคาร นัดนี้ก็พอถูๆไถๆกันไปได้ครับราคาไม่ขึ้นนะครับ ราคาเร่งไม่ขึ้นนะณเวลานี้นะครับ ทำท่าจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นครับพี่น้อง ที่ขายดีก็คือวัวสเปคครับสเปคดีๆนะครับ หูสั้นหน้าแก่เหมือนเดิมครับวัวลูกเลี้ยงก็ขายกันได้บ้าง ครับ ฝากพี่น้องติดตาม กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ทราบราคาวัวกันในแต่ละนัดสำหรับวัวอ้วนผมยังขึ้นไม่ได้ครับผมเพราะว่าไปแล้วมันขาดทุนนะครับเลยหยุดก่อน นี่ วัวเข้าวันอังคารวัวออกวันพฤหัสนะครับพ่นยาฆ่าเชื้อให้กับรถทุกคันที่ออกจากตลาดวัวครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีมากครับ